สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้อยู่ผมสนุกเกมเมอร์ เก้าศูนย์เก้า ในซีรีส์เอาชีวิตรอด ไม่ตอบ อะ
Dungeon Craft ครับ
ซึ่งวันนี้เราก็จะไปล่าบอสกันนะซึ่งเดี๋ยวผมขอเล่ากันนะ
โอเคเดี๋ยว
คือใน modpack นี้จำได้ไหมที่ผมพูดไปในคลิปแรกๆเลยนะว่า จะมีบอสอยู่ ห้า ตัวนะซึ่งก็จะมี Orc King Earth Guardian Hacker Spore King แล้วก็นั่นนะ Oat Cracker นะครับ ซึ่งเราได้ Oat Cracker มาแล้วใช่ไหม ก็เป็นหนึ่งในชิ้นส่วนคอสเทอโลกนะครับ และซึ่งเราอ่ะอยากจะได้อีกสี่ตัวใช่ไหม ซึ่งปัญหาก็มาเยือนนะครับ เพราะว่าคือผมไปถามคนสร้างเกมมาแล้วว่า คนสร้าง modpack แหละ ไปที่ช่องของเขาแล้วถามเขาตรงๆเลยว่า คุณลุงคุณช่วยสอนวิธีหา spawn ของบอสบอส Orc King Earth Guardian แล้วก็ Hacker นะครับ ซึ่งผมก็ไปถามมาแล้วแล้วเขาก็ตอบว่า ตอนถ้าตอนนี้ยังอ่ะ ถ้าคุณต้องการจะหาตอนนี้มันต้องรอในอัปเดตหน้า ซึ่งตอนนี้เราเล่นใน วี สาม นะ
วี สาม ซึ่งไอ้ที่อัปเดตหน้าคือ วี สี่ นะ เพราะฉะนั้น mod pack อันเนี้ยมันก็เลยมีไม่ครบเออ
ใช่ ยังไม่มี
มันยังมีไม่ครบ
แต่คือมันมีไข่นะ แต่คือมันหมดหมดครีเอทีฟให้คนมาโยนเล่น
เอาง่ายมันยังไม่มา spawn ให้เราเก็บได้ในโหมดในโหมดทั่วๆไป มันมีแค่ตัวประมาณตัวหรือสองตัวใช่ไหม
มีมีครบตัวแต่แค่มันยังไม่มี spawn ในโหมดนี้
อ๋อโอเคก็คือ อย่างตอนนี้เราได้แค่ Oak Cracker ตัวเดียวจะได้ป่ะ spawn ไข่สีขาวๆอ่ะนั่นแหละอันนั้นแหละเราได้แค่อันเดียว แล้วก็ที่เหลือเนี่ยคือยังไม่รู้เลยว่าอะไรยังไงบ้างอ่ะก็คือเพราะฉะนั้นเราจะพยายามเก็บบอสให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ แล้วก็พยายามเก็บ
ใช่
quest หลักๆ แล้วก็แจกแจก map นะปิดซีรีส์แจก map แล้วก็นั่นแหละนะครับ เราก็จะพยายามน่าทำให้ดีที่สุดนะครับใน วี สาม นะ เออนี่อื้อหือมันไส้อะ
ไม่ต้องช้า
เออเออวันนี้เราจะมาปราบบอสเลยครับ
Lesser Imburnnu
นี่นะก็คือเป้าหมายของเรามันอยู่ตรงนั้นเราจะใช้ธนูสอยไปก่อนนะนี่อ้าวไม่ได้มันยิงตรงไหนลูกผมยิงไม่โดนอ่ะใช่ด้วยก็ต้องยิงตรงกลางตัวนะเอามาห่างก่อนเอามาห่างก่อนเดี๋ยวมันยิงโดนโอ้โหแหลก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 มันโจมตี
นั่นไงรู้ว่ารู้ว่า
ถ้าสมมติเรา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 ไปอยู่ใกล้กันไปมันจะเห็นแล้วมันจะยิงเราอ่ะผมขอตีพอก่อนเราจะมี skill เจนก่อนที่เราจะวิ่งเข้าไปตีแล้วต้องตีให้มันเจ็บๆก่อนนะเทคนิคเทคนิคมันมันไปอยู่หลังต้นไม้ไปที่ก่อน
บักแล้วผมบักแล้ว
รถเออมันต้องอย่างนั้น
บักแล้วผู้ชม
งั้นผมเปลี่ยนมุมก่อน
โอ้โหบักทุกคลิปแล้วผู้ชมผมเอาจริงๆผมแคสหลายคลิปแล้วโอ้โหบักอีกแล้วอ่ะทำไงดีกู
เดี๋ยวผมผมผมไม่นี่ก่อนนะครับอ่า ยิงครับ นี่แน่
โอ้ย
อ๋อ คือ hitbox มันแปลกนะ เราต้องยิงแถวขานะ คือ บางที hitbox
คุณลูกไม่ได้สนใจผมเลยดูผมนี่นี่
อ๋อ คุณลุกก็ตอนนี้คุณลุกอ่า มีการผิดพลาดเกี่ยวกับคลิปนิดหน่อยโอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปช่วยคุณลุกก่อนแป๊บนึง
อ่ะหลุดอีก
ตอนนี้อ่าคุณลุกอ่าโทรศัพท์บั๊กนิดหน่อยนะครับ ก็ผมก็จะจะกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยว คือเราอยากจะปราบด้วยกันทั้งสองคนเนี่ย เพราะมันเป็นซีรีส์ของเราสองคนใช่ไหมล่ะ
เออตอนนี้ผมต้องเข้ามาผมต้องเข้ามาเข้าไปหาอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขอกลับไปนอนให้มันเช้าก่อนนะ
โคตรที่ขาดเลย
ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ก็ยังไม่มีน้องผมก็ไม่ยอมมานะ อันนี้ก็คือน้องผมไปโดทางตีเหล็กมานะดูดิ คือไม่รู้จะเอามาทำไมนักหนาเนี่ยคือแบบโคตรเยอะอะตอนนี้ทางตีเหล็กบ้านผมเนี่ย ว่าไงครับคดีมันอยู่ตั้งแต่เราจนต้นเกมจนท้ายเกมออกมาแล้วมาแล้วน่ะวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้ว โอเค โอเคแล้วตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วเราก็จะวิ่งไปปราบบอสกันต่อนะ
ผมยังไม่ผมยังไม่ได้แคสตอนนี้ผมผมรอให้ไปเข้าใกล้ๆมันก่อน
นั่นแหละ แก้การบั๊กคุณยุคเสร็จเรียบร้อยนะครับปัญหาปัญหานึงก็หายไป ปัญหานี้เกิดบ่อยนิดนึง เพราะว่า
ไม่ถ้าเล่นเครื่องเล่นหนักสบายก็แบบเนี้ย แล้วเพื่อนผมน้องเล่นเครื่องหนักไม้อะ
เครื่องผมมันมันมีข้อเสียอยู่สองอย่างคือหนึ่งแหลกสองพื้นที่น้อย พื้นที่จัดเก็บมันนะน้อยสามแรมก็น้อยด้วยทำให้เล่นอะไรมันจะชอบแหลก และสี่ปัญหาที่ผมเกลียดที่สุดคือหันหน้าเอง ใครที่ติดตามช่องผมมาจะเห็นเลยว่ามันจะมีบางช่วงที่มันหันหน้าเองนะ คือมันมันจะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ใช่มือคนหันอะ เข้าไปใกล้มันเจ็บยัง
โคตรเจ็บเลยจะครึ่งหลอดเนี่ย
โอ้ ไปไกลไปไกลหน่อย ถ้ามันอยู่ในระยะมันยิงโดนเราได้มันจะเจ็บนะ ไม่มันเจ็บอีเราจะเจ็บ นี่คือธนู power ห้าเลยนะ คือโคตรแรง โอ้โห หน้าจอผมหันฝืดมากเลย
นั่นไงอาการอะไรแล้วตอนนี้ไม่ดูบ่อยๆอ่ะ ผมรู้ผมโมแพ้ไม่ได้อะดูดิโอ้โห
โอเค แค่ไม่ได้นะ
ทุกคลิปอ่ะ
เอ้ยมันเริ่มมาหาผมว่ะ
ทุกคลิปมันต้องมีแบบเนี้ย
นี่แน่ว่ามันตอนนี้มันโคตรเจ็บอ่ะ ผมก็ยิงธนูค่อนข้างจะแม่นนะ ถ้าสมมุติมันไม่น่าหันหรือว่ามันไม่น่าจอฝืดนะ อ้าว หลุดไปแก เลือดมันเท่าไหร่วะ ผมวิ่งไปดูหน่อย อุ้ย ครึ่งหลอดกว่าแล้ว โอ้โหตัวนี้คือมันอึดมากนะ คือ
คุณก็รู้ผมหลุดไปอีกแล้ว
ธนู power นะ เดี๋ยวก็ขอตัดคลิปรอตอนสนุกเข้ามาใหม่ก่อนนะ
เออคุณคุณปากคุยเลยคุณปากคุยมา
โอเคก็ต่อกันเลยนะ ตอนนี้คุณดุ๊กเข้ามาเล่นต่อแล้ว คุณดุ๊กพยายามเรียกการยิงธนูบอกว่ายิงธนูแล้วมันจะงี้ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็จริงด้วยยายผมคิดเลยมันต้องเป็นอย่างนี้
แล้วผมผมผม ผมถอยผมถอยผมถอยหน่อยถอยหน่อย นี่อยู่ใกล้เกินไปนะ มันยิงรัวแล้ว
แหมผมฉลาดครับตอนนี้ผมไม่ได้แอปแคปเกมเพราะผมผมไม่แฮกเกมก็เป็นอย่างนี้ครับ
อ้าวคุณคุณไม่แคสหรอ แล้วคุณก็ไม่มีคลิปตอนที่ป่าบคุณลงช่องคุณดูดิ
เออคุณผมรู้ใจผมทำยังไงเล่า
มันมา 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 นี่ไงล่ะ ผมรู้ทันนะ มันจะมาใกล้แล้วมันจะยิงใส่ เพราะว่า ระยะไกลเนี่ย ระยะการยิงสายฟ้าของมันจะไม่ถึงเรา
ไม่ยิงมันคุณแป๊บนึงแป๊บนึงอะผมก็ต้องเข้ามันก็เป็นอย่างเงี้ยพอผมยิงธนูได้สองนัดมันก็ต้องเข้าใหม่อ่ะอ่ะเนี่ยบั๊ก
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะตายวะ
บั๊กได้ทุกเวลา
บอสตัวนี้อึดมากคือถ้าเราวิ่งเข้าไปเซิร์งอย่างเดียวเนี่ยไม่ไม่น่ารอดผมบอกเลยจริงๆไม่น่ารอด
เนี่ยค่ะเลื่อนเลื่อนปัดหน้าจอยังทำไม่ได้เลยนะ
โอ้ยมันไม่ตายทีคือถ้าหมูผมยิงตรงหัวนี่มันจะไม่โดนนะผมยิงให้ดูเนี่ยนะเพราะว่า hitbox อะตัวที่มันยิงได้จริงๆแล้วมันจะเจ็บคืออยู่ข้างล่างข้างบนนี่คือแบบมันแค่ crop ไปเฉยมันไม่เกี่ยว
กูรู้ผมเข้าไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยลูกผมเปิดเปิดเครื่อง
แล้วไงคุณจะเอาคลิปคุณจะเอาคลิปผมไปลงได้เลยไง
คลิปคุณลงมาถูกแล้วเนี่ยผมจะตายหาเนี่ย
อ่าก็จะมีคลิปผมเล่นอยู่ช่องคุณแล้วช่องผมใช่ไหมใช่ไหม
กูรู้นี่ผมจะตายหาเพราะโดนตัวที่มันมาเสริมผมเนี่ย
ไปแอบกันเลยไป
ทำไมคนก็ดูสีดำเยอะจังเอ้ยแต่เล่นอย่างนี้ผมก็เล่นได้แต่ก็น่าจะบ้าๆบอๆไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหเลเซอร์นี่โคตรอึดเลยมันล่อธนูผมหายไปเยอะมากผมก็เริ่มรำคาญเหมือนกันตอนนี้
โอ้ยผมทำมันไม่ได้คุณเรื่องเนี้ย
ขอยิงสักนัดสองนัดดิไอ้อยากเกี่ยวด้วยอยากเกี่ยวข้องโอ้โหแม่งไฟไหม้แล้วมันผมมองไม่เห็นว่ะมันเกี่ยวข้องจริงๆถือดาบนี้มันจะหยุดติดไฟเกี่ยวข้องเหรอฮะชอบเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวข้อง
โอ้ย
เกี่ยวข้อง
กูรู้ผมมีพวกผมรู้ว่า
มันจะอึดอะไรขนาดนั้นวะ
กูรู้ตอนนี้ถ้าผมวิ่งอยู่นานอะผมวิ่งตายกูรู้
นี่อึดนักหนาจะเกิดอะไรเยอะแยะ
ผมจะตายอ่ะว่าผมทำ
กลับบ้านกลับบ้านก่อนเลยกลับบ้านก่อนเลย
กลับไม่ได้กลับก็กลับไม่ได้เนี้ย
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆกลับไปเรื่อย
ไม่ไม่ไม่คือมันกลับไม่ได้ผมไม่มันน่าขึ้นฟ้า
ๆตอนนี้ผมกำลังบวกกับบอสอยู่พอดีเลยนะ
แล้วคุณจะให้ผมกลับบ้านด้วยสภาพแบบนี้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยก่อนก็ได้อ่ะ
ช่วยไม่ได้เข้าใจเปล่า
งั้นคุณก็ออกไปเลยแล้วกันเออออกไปเลยถ้าบ่นอย่างเงี้ยโห
ไม่ได้บ่นนะให้ผมแค่แล้วปิดคลิปแค่แล้วปิดคลิป
ใช่ถ้าเกิดจะเอาอยากจะได้ปากคลิปอะบอสคุณก็ต้องทำใจอะเออ
คือให้ยิงธนูคนละสองสามนัดแล้วก็แล้วก็ลุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วเวลามันยิงนี่ผมจะแหลกนะผมก็เสียวอัพเกมผมหลุดเหมือนกันคือเวลามันแหลกเนี่ยเหมือนแบบยังไงเรียกว่าความแรงเหรอแรมหรือเปล่าคือมันจะไม่พอให้แอปแคสเกมมันใช้ใช้งานได้มันก็จะเด้งเด้งออกไปเลยเหลือแค่เกม Minecraft อย่างเดียว
ผมผมต้องปิดเปิดเครื่องใหม่ก่อน
เลเซอร์เมนูชื่ออะไรนะเลเซอร์นะ
Lesser Imburnnu
เฮ้ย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 ยิงสายฟ้าอะไรบ่อยจังเฮ้ยรู้สึกถึงอะไรแปลกๆครับ
เอาคลิปคุณไปลงเนี่ย
รู้สึกถึงอะไรแปลกๆครับแป๊บนึงเมื่อกี้ผมเห็นชัดเจนมากเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราต้อง snap อ้อมไปด้านหลังไหมเดี๋ยวดูก่อนคือตอนนี้มันมีตัวอะไรเยอะคือผมไม่อยากจะโดนมาสักนัดหนึ่งเลยเพราะมันยิงรุนแรงมากแทบเรียกว่าจะนัดเดียวจอดอ่ะเออคล้ายๆอย่างนั้นเลย
จริงจริงจริงมันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้มันขึ้นมา
เออ นี่แน่ ไอตัวนี้เหรอ ไอตัวล้อรถมาดิ นี่ อ้าวเฮ้ยตายเอง หรือเปล่า อ้าวมาท่านผู้ชมมันตายเอง ตายเพราะฝีมือผมด้วยเพราะผมยิงไปเยอะคือมันยิงสายฟ้าแต่มันยิงแล้วมันโดนตัวเองอะ เย้ท่านผู้ชมผมปราบได้แล้วเมื่อกี้เห็นไหมเลือดมันหมดอะคือผมยิงจนเลือดมันเหลือน้อยมากอะแล้วมันก็โดนโดนอะไรของมันก็ไม่รู้ตาย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการปราบบอส Lesser Imburnnu นะครับก็ปราบเรียบร้อยไปแล้ว อีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรนะ ผมว่าเท่าดาบที่พี่ตีได้ก้อนชิวอ่ะเออจริงๆมันแรงมากคือแบบตีแบบไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบ End Crystal อ่ะคือเอาให้กระจายเลย เรียบร้อยผมก็บอกเลย อ่าคุณสดุกมานี่หน่อยที่ผมจะถามเกี่ยวกับเรื่องสถานที่นิดนึง
Wither Caster biome แฟชั่น
ผมจะไปฆ่าบอสอีกตัวหนึ่งคือบอส Wither Caster นะครับ ก็จริงๆผมก็กลัวจะมีคนเข้ามายุ่งอะไรผมขอหาก่อนเฮ้ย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 สมมติป้า ขอโอเคขออนุญาตหาก่อนนะครับรอแป๊บนึงโอเคป่าที่ผมเลือกก็จะเป็นป่าอ่าอะไรนะ Nether อะไรสักอย่างนี่แหละ Nether อะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ต้องถามคุณดุกนะคือ Nether Infection เนี่ยนั่นแหละมันจะเป็น Nether ที่แบบอยู่เนี้ย มันจะเป็น biome ที่อ่าเจ้า Wither Caster และ กับอีกตัวนึงชื่ออะไรนะ กับอ่า Lesser Imburnnu อยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาปราบ Lesser Imburnnu ผมปราบแล้วใช่ไหมผมก็จะปราบอีกตัวหนึ่งคือตัวที่ชื่อว่า อ่า Wither Caster ป่ะใช่ นาย คือคุณลงไปเล่นกับเบอร์รี่คิดว่าเบอร์รี่มันแค่ของเล่นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราช่วยนายหลับไวขึ้น อ่า ตีไม่ได้ด้วย เยี่ยม อ้าวมันมันเล็กจังวะ ต้องหาก่อนฮะอยู่ไหม โอ้โหมันไม่มีนะเดี๋ยวก่อน มันก่อนผมเข้าทางไหนผมลืมละ ต้องหาก่อนนะไม่งั้นถ้าเราไม่เจอนี่มันยุ่งนะครับ ตอนนั้นที่เราเข้ามาเราเข้ามาทางนี้ แล้วเราเจออันใหญ่กว่าเดิมเหรอ ใช่หรือเปล่า อ่า นี่ไง ใช่แน่เลยโอ้โหผมลืมเอาเตียงมาอีก งั้นเราก็ปราบตอนคืนนี่แหละนะขี้เกียจนะครับขี้เกียจกลับบ้าน คือที่ผมวิ่งอย่างนี้ได้คือผมจำพิกัดบ้านตัวเองได้นะครับก็ใครที่ไม่แน่ใจที่พิกัดบ้านห้ามวิ่งอย่างนี้เด็ดขาดนะไม่งั้นคุณอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์หลงบ้านสูงมาก อันนี้ไงเจอ Lesser Imburnnu แล้ว เราไม่เอานะเพราะเราขี้เกียจเปลืองธนูเราจะเอา Wither Caster นะครับ เราจะเดินไปโอ้โหแม่งอยู่กันสองตัวเลย ป้อมไปก่อนนะฮะอ๋อนี่ไงป้อมทหาร ป้อมทหารมักจะมีเตียงนะ ถ้าสมมติมีเตียงผมจะแวะแวะไปหนึ่งแวะแรมแวะพักแรม แล้วก็ทหารเนี่ยมันน่าจะยิงกับพวก monster ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าอ่า Lesser Imburnnu มันจะยิงหรือเปล่า ผมขึ้นมาก่อน อ่า เดี๋ยวนะ ผมดูเตียงไหม มีเตียงไหมครับทหารครับ โอ้คุณทหารมีเตียงให้ผมด้วยครับ โอ้โหขอบคุณมากครับ เราจะได้มีเตียงนอนนะฮะ แล้วก็ หันซ้ายหันขวาไม่มีใครนะงั้นก็นอนเลย โอเค ผมยังไม่ขุดเตียงดีกว่า เดี๋ยวว่างั้นเดี๋ยวผมขุดเตียงแล้ว คือ spawn ผมมันสิไอ้นี่ไปมันจะ นี่นะยุ่ง เออผมต้องการ Wither Caster ครับ มันมีหรือเปล่า หาก่อน Wither Caster นายอยู่ไหน ออกมาให้สู้หน่อยสิ ผมต้องการเซิงตรงนี้ เซิงของผมก็คือบวกอะนะ โอ้ย มันอยู่แถวนี้เหรอ โอ้ใช่เลย วิ่งก่อนวิ่งก่อน คือมันเหมือนย้ายที่ผมก็กะกะคำนวณผิดพลาด หนึ่งขึ้นก่อน อ่า ถ้าเกิดสมมติแป๊บนึงหาไม่เจอเนี่ยผมจะตัดไปจริงตอนที่หาเจอเลยนะครับ ถ้าสมมติยังไม่เจอนะ กินข้าวก่อน ข้าวกลางวัน ตอนนี้ Lesser Imburnnu สองตัวมันมาเจอกันนะ สามเลยล่ะ เยอะจริงๆ โอ้โห เยอะมาก โอ้โห ไม่น่ารอดอะถ้าสมมติเราอยู่ที่เนี่ย ดูดิ เยอะมากอะเมื่อกี้เห็นเลือดเลยนะสามรอบติดกันเลยอะ Lesser Imburnnu Lesser Imburnnu อีกแล้วผมจะเอา Wither Caster ครับ มีเปล่า มีเปล่า <coughs> ไปขออภัยด้วยครับ เออ หาไม่เจอแน่ เอ้ยเฮ้ย มีเตียงสี ได้เตียงสีม่วงแล้วถ้าจะเอาเนี่ย มีดอกไม้อีก เฮ้ย Magma Cube ไม่ยุ่งครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจสู้นะฮะ เออ หาไม่เจอเลย respawn ไปอยู่ไหนหมดวะนะ เอางี้ผมขออนุญาตหาก่อนนะ เพราะไม่งั้นจะมันจะเปลืองเวลาคลิปเกินไป ผมขออนุญาตหาก่อนนะครับ แล้วเราจะตอนสู้ผมจะเปิดคลิปไปดู โอ้ท่านผู้ชมหาไม่เจอนะครับ ผมสำรวจทั้ง biome นะเมื่อกี้ผมยังหาไม่เจอเลย ตอนนี้ผมกำลังจะหาอันใหม่อยู่ เกิดเยอะ เกิดเยอะจัดเลยนะ เนี่ยมันมัน มันก็ไม่มีที่อื่นนะที่แบบใหญ่ๆนอกจากอันนั้นนะเท่าที่ผมเห็นนะ นอกจากอันเมื่อกี้ที่เราไปอะนะเออผมก็ไปวิ่งสำรวจเลยนะวิ่งเลยนะดูรอบๆปรากฏว่ามันก็ไม่เจอ ไม่รู้ว่า Wither Caster จริงๆมันน้องผมเคยฆ่าไปแล้วนะ
ฆ่าไปทั้งสองตัวมันเกิดใหม่อีกแล้ว
จำได้ไหม ตอนอยู่ในน้ำอ่ะตอนอยู่ในน้ำอ่ะเคยฆ่าไปแล้วหนึ่งตัว ชัดๆเจนๆเลยนะที่อยู่ในเห็นคลิปผมด้วยแต่นี่คือแบบผมอยากจะปราบด้วยตัวเองนะแต่ประเด็นว่าหาไม่เจอแต่ก็ แต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่เจอนะก็เอออย่างน้อยก็ถือว่าปราบไปแล้วแล้วกัน แต่ถ้าเกิด เจอก็ผมจะปราบให้ดูทีผมอยากได้ปราบด้วยน้ำมือของตัวเองสักครั้งไงผมยังไม่เคยลองปราบด้วยน้ำมือของตัวเอง โอเคงั้นก็ กลับบ้านครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็มาเน้นปราบบอสกันเลยนะ เพราะว่า ก็อยากจะมีซีรีส์แบบจบสมบูรณ์สักแบบแจก map อะสักแบบซีรีส์หนึ่งไงเราก็เลยเริ่มแบบเริ่มเก็บ quest หลักๆ แล้วก็แบบเริ่มฆ่าบอสเดี๋ยวว่าจะไปฆ่าเลือกก้อนแล้วก็เอาปีกเอท่าดูนะแต่ก็เป็นเรื่องในอนาคตนะก็ต้องรอก่อนโอเคก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ดูคลิปสั้นๆหน่อยไม่เป็นไรนะ คือบอสเราหาไม่เจอเราก็เลยปราบไม่ได้นะครับ โอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอคลิปหน้าครับ บาย